ดูดวงคนเกิดปีระกา ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง อย่าบอกให้คนผีรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกนี้จะเห็นหรือไม่เห็นเราไม่รู้ แต่เราป้องกันไว้ก่อน แล้วผมคนเกิดปีระกาตกตำแหน่งธาตุเหล็กด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ยังเด็ดขาดเด็ดเด็ดเดี่ยวอาหารเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มจะรออะไรละในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างรอท่านที่จะกลับมาแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา เตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเข้าหาเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาแบบนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งนัก กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นะครับถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาแล้วท่านจะต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันนะผมตั้งจิตตั้งใจให้มั่นอย่าไปสนใจอย่าไปวอกแวก กับใครบางคนที่พยายามเหยียบย่ำท่านให้ตกต่ำเปี้ยดิน ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี เพราะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ เตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาให้สังเกตในโชคชะตาของท่าน ว่าโชคชะตาของท่านเป็นเยี่ยงไรนะผมให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใด นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาอยู่เป็น อยู่รอดเอาตัวรอดแก้ไขปรับปรุง ดวงชะตาของท่านยังตกตำแหน่งแฮงแมนรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเพราะฉะนั้นปีระกาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาต้องห้ามพูด นะผมแอบรวยเงียบๆไม่ได้หรือยังไง นะครับท่านจะไปพูดเยอะเพื่ออะไรพูดเยอะแล้วรวยขึ้นมากขึ้นหรือเปล่านะครับได้อวดเขาได้เพื่ออะไรนะครับอย่าไปอวดครับเสียเวลาเปล่า นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาอย่าไปอวดอย่าไปสนใจ นะครับผมรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนา นำทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาตกตำแหน่งสามไม้เท้าได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงได้ตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นั้นโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิด ครับผมสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านแล้ว เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจครับทำให้ท่านฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนา ให้สังเกตในโชคชะตาปีศาจหมู่มารคอยตามติดทีไรนะผมท่านจะเจอเกิดเรื่องราวร้ายๆแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้คลี่คลายเขาเรียกว่าปราบปีศาจหมดไปหมดไปสิ้น นะผมท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันถึงเวลานั้นท่านจะรู้สึกฮึกเหิม นะปราบศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นแล้วดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินพระราชาส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตัดสินใจอย่างน่ากลัวเพราะนั้นอย่าไปกลัวมากถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับผมให้ค่าครูทางช่องได้สนับสนุนทางช่องได้ครับ
ในเดือนนี้ชาวปีระกาจะต้องเผชิญกับความท้าทาย และอุปสรรค ในการทำงานพอสมควรคุณอาจรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้ และคิดอยากจะลาออกจากงานที่ทำอยู่ปัญหาเล็กๆน้อยๆจะเข้ามารบกวนจิตใจทำให้เกิดความหงุดหงิด และอารมณ์ร้อนได้ง่าย อย่างไรก็ตามนี่เป็นช่วงเวลาที่จะทดสอบความอดทน และความมุ่งมั่นของคุณพยายามมองปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นทอดทอด และโอกาสในการพัฒนาตนเองใช้สติและความใจเย็นในการแก้ไขปัญหาทีละขั้นตอนอย่าด่วน ตัดสินใจลาออกเพียงเพราะความรู้สึกชั่วขณะ ในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้น คุณจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานและผู้ใหญ่ ในที่ทำงานมากขึ้นโครงการหรืองานที่ค้างคาอยู่จะเริ่มคลี่คลายและมีความคืบหน้าใช้โอกาสนี้ในการแสดงศักยภาพและความสามารถของคุณให้เต็มที่เพื่อสร้างผลงานที่โดดเด่น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจต้องเผชิญกับการแข่งขันที่สูงขึ้น ในตลาดแต่ด้วยความพยายามและกลยุทธ์ ที่ดีคุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้พยายามหาช่องทางการตลาดใหม่ๆและปรับปรุงสินค้าหรือบริการให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ามากขึ้น ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงสำหรับชาวปีระกาคุณอาจประสบปัญหาเงินขาดมือหรือมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นระวังการถูกเอาเปรียบหรือถูกโกงในเรื่องการเงินโดยเฉพาะการทำธุรกรรมกับคนแปลกหน้าหรือการลงทุนในโครงการที่ไม่คุ้นเคย สาม ในช่วงต้นเดือนควรระมัดระวังการใช้จ่ายอย่างมากหลีกเลี่ยงการซื้อของฟุ่มเฟือย หรือสิ่งที่ไม่จำเป็นพยายามจัดสรรงบประมาณและวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนเพื่อรักษาสภาพคล่องทางการเงินของคุณ อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนสถานการณ์การเงินจะเริ่มดีขึ้นคุณอาจได้รับโชคลาภหรือเงินก้อนที่ไม่คาดคิดเข้ามาอาจเป็นโบนัสพิเศษ จากที่ทำงานหรือรายได้เสริมจากงานพิเศษ ใช้โอกาสนี้ในการเก็บออมและชำระหนี้สินที่คงค้างอยู่ สำหรับการลงทุนควรชะลอการตัดสินใจลงทุนในโครงการใหม่ๆ ในช่วงนี้ เนื่องจากมีความเสี่ยงสูง ที่จะขาดทุนแต่หากจำเป็นต้องลงทุนให้ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ ด้านการเรียน สำหรับชาวปีระกาที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้อาจเป็นช่วงที่ต้องใช้ความพยายาม และความอดทนมากขึ้น สาม คุณอาจรู้สึกเบื่อหน่ายกับการเรียนและขาดแรงจูงใจแต่พยายามอย่าท้อถอยนี่เป็นช่วงเวลาสำคัญที่จะทดสอบความมุ่งมั่นของคุณ ในช่วงต้นเดือนอาจมีปัญหาในการทำความเข้าใจบทเรียน หรือการทำงาน ที่ได้รับมอบหมายอย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนหรืออาจารย์การทำงานกลุ่ม หรือการศึกษาร่วมกับเพื่อนจะช่วยให้คุณเข้าใจบทเรียนได้ดีขึ้น ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปสมาธิและความเข้าใจในการเรียนจะดีขึ้น คุณจะสามารถจับประเด็นสำคัญและเชื่อมโยงความรู้ได้ดีขึ้น ใช้โอกาสนี้ในการทบทวนบทเรียนและเตรียมตัวสำหรับการสอบหรือการนำเสนอผลงาน สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบควรวางแผนการอ่านหนังสือ และทำข้อสอบเก่าอย่างสม่ำเสมอการฝึกทำข้อสอบจริงภายใต้เงื่อนไขเวลาจะช่วยเพิ่มความมั่นใจ และลดความเครียดในวันสอบจริง ยอดค้าขาย สำหรับชาวปีระกาที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้อาจเป็นช่วงที่ต้องเผชิญกับความท้าทายพอสมควรยอดขายอาจไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือน ปัจจัยภายนอกอย่างสภาพเศรษฐกิจที่ชะลอตัวและการแข่งขันที่สูงขึ้น ในตลาดอาจส่งผลกระทบต่อยอดขายของคุณ สาม ลูกค้าอาจระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้น ทำให้การตัดสินใจซื้อช้าลง อย่างไรก็ตามไม่ต้องท้อใจนี่เป็นโอกาสดีในการปรับปรุง และพัฒนาธุรกิจของคุณ หนึ่ง ลองวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อนของสินค้าหรือบริการและหาวิธีปรับปรุงให้ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากขึ้น ในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นยอดขายจะเริ่มฟื้นตัวและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะหากคุณมีการปรับกลยุทธ์การตลาดและการขายเช่นการจัดโปรโมชั่นพิเศษ การเพิ่มช่องทางการขายออนไลน์ หรือการปรับปรุงการบริการลูกค้า สำหรับธุรกิจออนไลน์ควรให้ความสำคัญกับการทำการตลาดดิจิทัลมากขึ้น การใช้สื่อโซเชียลมีเดีย ในการโปรโมทสินค้า และสร้างการมีส่วนร่วมกับลูกค้าจะช่วยเพิ่มยอดขายได้ดี ในช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ หรือลูกค้ารายใหม่ ที่สำคัญเตรียมพร้อมรับมือกับโอกาสนี้ ด้วยการจัดเตรียมสต็อกสินค้าและพัฒนาระบบการจัดส่งให้มีประสิทธิภาพ โดยสรุปแม้ว่าเดือนอาจเป็นช่วงที่ท้าทายสำหรับชาวปีระกาในหลายๆด้านแต่ด้วยความอดทนความพยายามและการปรับตัวที่ดีคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ใช้ช่วงเวลานี้ในการพัฒนาตนเอง และวางแผนสำหรับอนาคตเมื่อผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้คุณจะพบว่าตัวเองแข็งแกร่ง และพร้อมรับมือกับความท้าทายใหม่ๆมากขึ้น ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวปีระกาที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการเติบโตร่วมกันในความสัมพันธ์ดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ของคุณส่งผลให้มีโอกาสในการพัฒนาความเข้าใจและความผูกพันกับคู่รักให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณและคู่รักอาจรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้นมีการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจมากขึ้น เป็นโอกาสดีในการพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญที่อาจเคยหลีกเลี่ยงมาก่อนการเปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมาจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ อาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือการโต้เถียงกับคู่รักได้ง่าย โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการเงินหรือความรับผิดชอบในบ้าน ควรใช้สติและความใจเย็นในการแก้ไขปัญหาหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ หรือคำพูดที่รุนแรงการรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายและพยายามหาทางออกร่วมกันจะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ช่วงปลายเดือนดวงดาวจะเอื้ออำนวยให้คุณและคู่รักได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพมากขึ้น อาจเป็นการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกัน ซึ่งจะช่วยเติมความหวานและความสนุกสนานให้กับชีวิตคู่เป็นโอกาสดีในการสร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน สำหรับคู่รักที่กำลังวางแผนอนาคตร่วมกันเช่นการแต่งงาน หรือการมีบุตรเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุย และวางแผนอย่างจริงจังดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมดวงในเรื่องการขยายครอบครัวและการเริ่มต้นชีวิตใหม่ร่วมกัน ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวปีระกาที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาส ในเรื่องความรักดาวศุกร์ที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ของคุณจะเสริมเสน่ห์และความดึงดูดของคุณให้โดดเด่นมากขึ้น ทำให้คุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการออกสังคมหรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเพราะคุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานปาร์ตี้ของเพื่อนการสัมมนาหรือแม้แต่ในที่ทำงาน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจในเรื่องความรักได้ง่าย อาจมีความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พบคนที่ใช่หรือไม่มีโอกาสในความรักแต่ควรอดทนและมองโลกในแง่บวกเพราะช่วงเวลานี้จะผ่านไปอย่างรวดเร็ว ช่วงปลายเดือนโอกาสในความรักจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากคุณอาจได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณจะดึงดูดคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีแต่ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหาและไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจผูกมัดตัวเองกับใครสักคนโดยไม่รู้จักกันดีพอ สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้อาจเป็นจังหวะที่ดีในการพูดคุยถึงอนาคตของความสัมพันธ์คุณอาจรู้สึก พร้อมที่จะผูกมัดหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น แต่ควรแน่ใจว่าทั้งสองฝ่ายมีความรู้สึก และความต้องการที่ตรงกัน ดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ของคุณจะช่วยเสริมดวงในเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และยาวนานหากคุณพบคนที่ใช่และรู้สึกพร้อมนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจัง อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความต้องการมีคู่ครองทำให้คุณรีบร้อนตัดสินใจหรือยอมรับความสัมพันธ์ ที่ไม่เหมาะสมกับตัวเองอ การใช้เวลาทำความรู้จักและเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและมีความสุขในระยะยาว โดยสรุปแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจและท้าทายสำหรับชาวปีระกาในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความท้าทายต่างๆและสร้างความสัมพันธ์ที่มีความสุขและมั่นคงได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และมีความสุขกับชีวิตปัจจุบันก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะเมื่อคุณมีความสุขและมั่นใจในตัวเองคุณก็จะสามารถดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตได้อย่างเป็นธรรมชาติ